ขนาดผมไม่เล่นมันยังปวดหัวป่านนี้ผมไปเล่นมันก็วุ่นเลย ใครชนะ ลุงชงพี่ตุลกับป้าบนตัดกันก่อน กันดั้มรอคนชนะป้าบนกับพี่ตุล สายนี้มันมี4ทีม รอตังครับ ตังไม่ได้ <laughs> ยังไม่จ่ายอ่ะอันนี้รอตังเงินครับดีหนึ่งก็เสร็จหมดแล้วรอจ่ายครับ
จ่ายกันหนีกลับบ้านกันหมด
เออเนาะ เอารอกลับพร้อมกันเถอะ
รอดิรอรับอย่างเดียว
รอตังค์ พี่พลเคยรับทีละพันละหมื่นครับวันนี้พี่พลรอรับเท่าไหร่วะ500 เออแชมป์ชนแชมป์ก็ไม่ได้จัดแล้วครับโมคะไม่ทัน นี่ยังจะไม่จบเลย อยู่ดีๆก็มาตกฝนไม่เคยตกมาปีท่วมพร้อม
เมื่อกี้กันดั้มเข้ารอบไปแล้วเหรอ
ยัง น้าชงเข้าครับ น้าชงเข้าสายนี้มี4ทีม
เห็นตีเปี้ยงเปี้ยงแพ้เหรอ
แพ้10-9หรือเปล่าไม่แน่ใจ
แพ้ดูป่ะ
ครับ
ตีติด
เออมันตีดีนะ แต่ลูกเข้ามันไม่สู้นะชงไม่ได้ ก็เด็กเนาะ
ตอนนี้เข้า12ไม่ใช่12ไม่ใช่8นะ12นะตอนนี้นะ
เข้า12 12 4 3 12
โอเค ถ้าไม่ใช่เข้า8นะบอกก่อน
เข้า12
เพราะเพิ่งแค่รอบ2เอง
พรุ่งนี้ต้องตก4คนอ่ะถึงจะเข้า8
ก็อาจจะจบวันนี้เลยก็ได้ดูก่อน
ถ้าทันก็จะให้มันจบวันนี้แหละ
แค่4สนาม
ใช่
สนามพอแป๊บเดียว
ถ้าเล่นเร็วแป๊บเดียว
ใครรู้ตัวว่าแก่ก็รีบๆโยนทิ้ง
จบ
ไปสู้อะไรเล่นไปเดี๋ยวหัวใจวายอีกโยนทิ้งไปเถอะ ได้ค่ารถเมล์ก็พอแล้ว เปลี่ยน ต่อ ตีดิตีตูด ตีตูดเลย ตีถูกปั๊บจะนับสามเลยเนี่ย ลูกมันไม่ไปไหนหรอกตีให้ถูกอย่างเดียว เออนั่นน่ะเห็นไหม
อะไรอ่ะ ได้กี่แต้มอ่ะ
สาม
3 แต้มเลยเหรอ อะไรพี่นกพี่พลมานั่งเชียร์ป้าติ๋มนี่มันคืออะไรมิน่าพี่นกเข้าไม่ดีไปเล่นทีม
โยนแทรกเข้าไปเลยน่ะโยนให้ถึง
เดี๋ยว2 ลูกพี่นกจะแทรกได้ไหมว้าว ตีแต่แต้มพี่นกเข้าไม่เปลี่ยนหรอกเผื่อออก2ตีแม่นเหมือนกันหน่อยอย่างเงี้ยออกลูกไหนลูกหนึ่งโอ้โหเสียแต้มเดียว เหลือแต้มเดียว
ได้7 เมตรนะ
นี่ป้า ติ๋ม เข้ามา พลาดพี่นกแต้มเท่าไหร่แล้วไม่รู้ พี่นกแต้มเท่าไหร่แล้ว ฟัน โอ้ ทีนี้ตีเป็นไม่เปลี่ยนนะน่ะ
ต่อ
พี่นกยังได้อยู่ ใครได้3พี่นก โอ้โห
เก้า
เฮ้ยดันเข้าดีด้วย
ตี
จะ2ด้วยมั้ง ต้องตีพี่นกเข้าไม่เปลี่ยน
โดนแก่นก็ขึ้นแล้ววัดกันลูกหลัง เออ สวยไป
ไม่สวยหรอกยังเหลือลูกหนึ่งนี่ก็เข้าเอามันห่างแล้วเนี่ยตีดีมากเมื่อกี้นี่ลูกติดแก่นโอ้พี่นกก็ตีไปตองแม่นนี่ โอ้เสียแต้มหนึ่ง เข้าไม่ถึง เมื่อกี้ตีดีนะแต่แก่นมันมา
ไม่
ตีถูกด้วย
ตีดีตรงไหนตีดีต้องได้แต้มเนี่ยตีอย่างนี้
ผมก็ถูกแล้วไงมันก็ขยายแก่นมาเข้าไม่ได้เอง
เน่เน่ดูมือตีเนี่ยทำหน้าไงนะ ไหวไหม ไม่ไหว <laughs> เน่ดูหนึ่งไหวไหม
ตกข้างลูกเราอะนะ
โอ้โหเข้าไปตอง
เออ
ชึบไปแล้ว ยังเหลือ12คนครับ
เหี้ยแล้ว
อันนี้ดูครับ โอ้ย ไม่มีใครได้แต้ม
เว้ยเฮ้ย
พี่นกตีดี
คนละคนต้องเป็นมือวาง
<laughs>
ไอ้อย่างเงี้ยตีมันตีโดนทุกเม็ดแต่ไม่ได้แต้ม
ไม่เคยได้แต้มเลยตีโดนทุกเม็ด
แต่ไม่เคยได้แต้ม
พี่นกต่อไปเล่นกับพี่พลให้พี่พลบางนะ เนี่ยพากันวางตัวผิดเห็นไหม ไปแค่แปดแค่แปดไปตกสี่ตกสี่นะ พี่แดงออก สองลูกเลย พี่แดงออกเอาหน่อย ออก ลุ้นหน้าดูเลย
อ๋อนี่พี่ก็จะเข้าดีซะอีก
โอ้ย เรียบร้อย ไม่ได้ไม่ได้
พี่แดงได้อยู่ครับ โอ้ยพี่นกตีดีจังเลย สุดยอด ตีถูกสี่ลูกซ้อนแล้วพี่นกตีโอ้พี่แดงได้หนึ่ง โอ้โห ตีถูกดีตรง
จะได้แต้มหรือเปล่า
ถ้าตีถูกได้แต้ม
บอลรออยู่อีก
ดูพี่นกจะตีลูกนี้ตีถูกสี่ลูกซ้อนแล้วจะดูลูกห้านะ โอ้ไม่ถูกคนละทางเลยเสียแต้ม
เสียแต้มอยู่ดี
เอาป้าวนก้าวขาออกจากห่วงจริงเวลาตี ดูนะถ้าตีลูกนี้จะก้าวไหม โอ้ลูกนี้ก็ข้าวกล้าแกก้าวขาออกจากห่วง นี่ก็ดูครับ
ยืนหน้าไว้มั้ง
โยนใส่หัวตะเคิร์ก เปลี่ยนแน่
ตั้ง
เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาล
<laughs> เนี่ย ดู ปัก แต่งเข้าดีอย่างเลยลูกนี้ เจโนเข้าดีแต่ไม่ถึงครับ
ไอ้ดำเข้ารอบแล้วเหรอ
ไม่เปลี่ยน ยังรอตัดสายนั้นมี4คน
ไม่เปลี่ยน
ไอ้ดำมันจับฉลากไม่อยู่กับผมไหมถ้าอยู่กับผมนี่เข้ารอบไปเลยอ่ะ ข้าพเจ้าสละสิทธิ์อย่างเดียว ได้แต้มเดียวใช่ไหม6เท่าไหร่ ถ้าป้าติ๋มชนะนี่พลิกล็อกมโหฬารนะเนี่ยคู่นี้ ดูตามเนื้อผ้าเจนมันดีกว่าเยอะ อยู่ในนี้มือเข้านี่ป้าติ๋มกับพี่ใหม่น่าจะอ่อนที่สุด ถ้าดูนะ <laughs> แต่ประสบการณ์พี่นกเยอะครับ ผมก็ว่าไม่น่าแพ้ โดนนำไปเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ไง ทั่วประเทศสู้พี่นกไม่ได้หรอกถึงจะนำก็เถอะ อ้าวใหญ่คนนี้ ทิ้งไปเฉยเลย เปลี่ยนไม้ดูดิ เปลี่ยนอ้าวกรรมกรว่าเปลี่ยน
ดีสอง
ไปตองไม่เดินเราก็เดินเอง
ดีหนึ่งตกมาเป็นดีสอง
อันนี้ดูครับ
29เข้า19
แตงเข้า เป้าวนวิ่งตีเหรอ เอ๋เอาก้าวที่หนึ่งออกมานอกห่วงเลยนะ พี่นกได้หนึ่ง
ไม่ได้เข้า
ว้าว
ตกมาดีเล่นดีสอง
3เลย
คนที่ ดีหนึ่งสี่คนนะก็ได้แค่
<laughs> 2เลย3เลยตอนเนี้ย
เข้ารอบสองแล้วไงเลย
ได้2 2ไหม
เออ
3-2
เดี๋ยวจะไปกินข้าวต้มไหม นะ ข้าวต้ม อยากกินนี่ ต้มไก่ไก่
หมีเหรอ หมีพรุ่งนี้มาจับฉากไม่หมี
เดี๋ยวรางวัลเดี๋ยว
<laughs>
เจ้าภาพแซว
พรุ่งนี้จับเบอร์คนละ100นะจ๊ะ
ไม่สบาย
พี่หมีไม่สบายเหรอ อ๋อ
ไม่สบายมันก็มาแล้วมันขับมาไม่ไหว
มาก็วันนี้เล่นไม่ได้พี่หมีไม่ได้มีชื่อเข้า
อ๋อพี่มีพรุ่งนี้ให้เล่น
เล่นได้
พรุ่งนี้
เนี่ยผมบอกแล้วว่าเล่นไปเล่นไปยังไงพี่นกก็ชนะ
เลยโอเค
ถ้าดูตามเนื้อผ้า <laughs> มันเหนือกว่ากันเยอะอยู่
ไอ้แบตหมด
เริ่มละพี่นกเริ่มไล่3แน่ๆสู้พี่นกไม่ได้หรอก ถ้าแพ้ก็พลิกล็อกมโหฬาร
แต่ว่าติ๋มนี้ก็ดีอย่างนะเขาเล่นไม่เคยชนะใครเลยดีมากเลยเป็นคน
ใช่
ใช่
ดีมากเลย
<laughs> แต่ก็ขยันเล่น
ในประเทศไทยมัน
<laughs>
ไม่ได้อย่างเขาแล้วล่ะ
แจกรางวัลวันนี้หรือพรุ่งนี้
เอ้ย
ปีหน้า
ถ้าเขาเสร็จก็จะแจกวันนี้เลยครับ
อ๋อค่ะได้
ปีหน้าปีหน้า
ครับ
ไม่พอดีคุยกับลุงเคิร์ฟก็บอกว่าสงสัยจะเป็นพรุ่งนี้
ไม่รู้นะถ้าดีหนึ่งเขาจบหมดแล้วอ่ะ
เออใช่
เผื่อพรุ่งนี้เขามีธุระ
ใช่ใช่
บางคนเขาไม่ได้มาก็ไม่ได้
แจกเลยวันนี้แหละจบ
ฮะ
เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่แน่บางคนไม่ได้มา
ใช่ ใช่
แจกไปเลยพรุ่งนี้
ก็ วันใครวันมันดีใครดีมันแจกไปเลยอ้าวเปลี่ยนด้วย
แล้วพรุ่งนี้ได้เลยเนี่ยพรุ่งนี้เดียวอยู่เหรอ
พรุ่งนี้เล่นทีมพี่เสือ
ฮะ
พรุ่งนี้เล่นจับเบอร์เล่นทีมกัน เล่นซีดี100 บาทอ้าวพี่นกได้ <laughs> เปลี่ยนครับ
ตีแก่นซะอย่างนั้น
ไม่พี่นกได้แล้วมาไม่ต้องเล่น มันจะชนตัวเองออกเสีย3หนี <laughs> หวังดีนะเนี่ย
หนังดี
โอ้ยเอาจริงๆวะ อุ้ย เกือบได้ว่ะพี่นก
ไม่มีได้ครับมีแต่เสียอย่างเดียว
ไม่ถ้าแกชนมาก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยถ้าติดก็ไม่ได้
โอ้โหสุดยอดได้แต้มหนึ่งโอ้พี่นก
เอา
ใจจะเอา2เลยอะเมื่อกี้ <laughs> ลูกตีฟุกแต้มเท่าไหร่แล้ว ใครป้าติ๋มนำ8-6เหรอ
ได้
หลับตาแบบนี้พี่นกนำ <laughs> เล่นได้ <laughs> อันนี้พูดกันเองนะวิจารณ์ออกใหม่เลย <laughs> ที่จริงถ้าไป พูดสนามใหญ่พูดกับเขาอย่างนี้ไม่ได้หรอก
คือด้วยระยะก็ด้วยเพราะว่าผู้ชายก็จะเล่นไกลใช่ไหม
ที่ไหนฮะ
ตะกี้ไงที่เจอ
อ๋อ โอ้ย3ลูกนี้เข้าไปตองดีมากเลย
ตอนแรกโอ้โห
โอ้
มันดีมาก
มันติดมือมากเลย
สามสนามสี่สนาม
ตีไปเลย
ดูนะครับ
ตีไปเลยเผื่อติดเกม ตีไปเลยมันไม่โดนลูกตัวเองหรอกตีให้มันถูกแค่นั้นแหละ
คำสั่งตีครับโค้ชสั่งตี ตัวเต็งตกรอบ พี่ตูนเล่นกับกันดั้ม
4 4 3พอแล้วให้สูงมันขึ้นขี้เกียจเหนียวมือ
เหรอโอ้ โอ้
ถ้าบนแพ้ก็กลับได้รอยจับตรงนี้
ใช่ดิเราไม่เอาแล้วมันเหนียว ธรรมดาแล้วให้ตุ่มมันเข้า
แพ้
แค่100เดียวมาเอาทำไม ชูถ้วยเอาเงินพันโน่น
เปลี่ยน
<laughs> ดูคุณ
ไม่ได้เล่นอะไรก็คือแพ้ตกรอบไปเลยอะไรรอบนี้ใครตกรอบรอบนี้ก็คือหมดสิทธิ์
ครับ
ไม่มี 3D 4D เหรอ
เอาดี2กับดี3ควบกันเลย
อ๋อเงินรางวัลไปใส่เหรอ
เออสอง
ก็ไม่ต้องคัดไงพี่เสือสนามไม่พอ มาเปลี่ยนตอนฝนตกแล้ว เอา8คนเข้ารอบ
อ๋อ8เข้าเหรอเขาเข้า8นะ
8คนก็ดี2ดี3เลยไงดี1เขาได้ไปแล้ว
อ๋อ
พี่นกยังได้1อยู่
ก็เข้าเลย
คือเข้าดีสองเนี่ย
ได้ไหมพี่นก
ก็ถูกไงก็คือ
โอ้สุดยอด
หน้ามันเหลือ12
นึกว่าจะได้2แต้มแล้วพี่ตึมมือเข้ามา
เหลือ8ไม่ใช่เหลือ12ก็ทำเขาภายในเหลือ8
ใช่
อันนี้ไอ้8ก็ได้ตังค์หมดเลย
8นี้ก็จะแข่งกันหรือจะแบ่ง แต่ถ้าแบ่งก็โมค่าไปแล้วแหละไอ้แชมป์ชนแชมป์ตั้งแต่มาเขาแบ่งกันแล้วตั้งแต่ดี1แล้ว
มันเหมือนก็เข้า4แหละก็เหมือน
ครับ
แต่มันเป็นเข้า8มันเป็น2ดีรวม
แบ่งก็ได้เล่นไอ้นั่นไปเลย
ใช่
ไม่จะแข่ง
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันครับจะแบ่งกันหรือจะแข่งกันแล้วแต่นักกีฬา ใช่
ไม่ได้เยอะกว่า เพราะมัน2ดีรวมกัน แล้วมัน2ที่กันเลย เท่ากัน
รางวัลเท่ากันดีเท่ากัน
รางวัลก็เท่าไหร่ 5,000 3,000 2,000 1,000เหรอ
7532
เอาแล้วใครบอก5,000 2,000 3,000
ผมตัดมาใส่แชมป์ชนแชมป์มันไม่ได้แข่งแล้วพี่เสือ
เข้าเข้าเข้า เข้า ทบ เข้าเราเกม เข้าเราเกม
อ๋อแต่ถ้ามีแชมป์ชนแชมป์อะดี
ถ้าเข้าก่อนเราเกม
สิ
ตั้งใจเข้า
เพราะว่ามันมีชิงไงเห็นว่า ไม่แบ่ง
จบแล้วแชมป์ชนแชมป์จบแล้ว
เข้าก่อน
เอาแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวต้มเอาบอกเมียไปเลี้ยงข้าวต้มเมีย
<laughs> ถ้ามันจะจบก็ให้มันจบวันนี้พรุ่งนี้เล่นทีมอย่างเดียวบางคนเขาอาจจะไม่ได้มา
เข้าไป
เปี้ยน ไม่รู้ให้ดูสนามไหนครับดูบรรยากาศ
แรงแล้ว
พี่ตุ๊กยังไม่จบกันอีกเหรอ โอ้โหพี่ใหม่สูสีแหละ จริงเหรอผมนึกว่าชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> แต้มเท่าไหร่แล้วพี่แดง9ใครได้9
เรา
โอ้ป้าติ๋มดันเข้าดีอีก
เออ
ได้กี่แต้มพี่นกเข้าหลุด2ลูกเลยรอบนี้แต้มเดียว
อ๋อกระดำยังเพิ่งตัดอย่างนี้นะ
แต้มเท่าไหร่แล้วนะพี่พล โอ้ไม่ได้จำแต้ม
ติ๋มน่าจะ10
เฮ้ย พี่นกนำอยู่
9-9 9-7
เมื่อกี้ถ้าเข้าได้ก็ได้แต้มพี่นกเข้าหลุด โอ้ยแต้มต่อยดำไปแล้วเว้ย3 เท่าแล้วเว้ย โอ้ยนั่นมันก็คุมดีแล้ว พี่นก อันนี้ผมจะให้ดูคู่นี้เป็นหลักครับ เพราะว่า ประสบการณ์เปตองมันเหนือกันอยู่ดูเขาจะพลิกล็อกดูว่า
เกม แทบล่างมาเกม
10อีกแต้มเดียวเหรอ
เกม
ป้าให้เหรอพี่นก <laughs> เอ๋ ป้าเขาให้หรอกโดนนำไปตั้ง 6-0 ถ้าป้าเขาไม่ให้อย่าหวังครับ
เป็นไงว่าเหงื่อไม่ออกเลย
มาแจกนิดหนึ่งแจกนิดหนึ่งกลับบ้าน อ๋อยังแกะยังถ่ายอยู่นะ
ถ่ายอยู่
8นี่เหรอแบ่งเลยพรุ่งนี้ได้
เออ
เล่นคู่ผสม
ยังไม่ได้8นะยังเหลือ12คนนะพี่นก
เอาก็ตัดให้
อีกรอบนึงอีกรอบนึงอ่ะ
ก็ตีอีกรอบนึง ฮะ
จับเลย
จับเลยเนี่ยทันเล่นเลย
เนี่ยบอกพี่คิดเลย
เอาอีกสาย
ทำเลยทำเลย
ทำก็ได้
ก่อนเลยเนี่ยสนามว่าง
ใครเข้าพี่แดงเข้า